หลังจากคอลีดเราแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะมาลองปรับน้ำมันให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้ เนื่องจากของรอบที่แล้วรู้สึกมันจะหนาไปนิดนึง มาลองดูกันว่าบางที่สุดเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะหมุนเข้าแค่รอบเดียว รอบเดียวไม่หลุดนะ ไม่หลุดแต่ก็เหมือนมันมันไม่ค่อยจะแน่นนะ มันต้องเวลาล็อกทำไงกดป่ะ ไม่ไม่ต้องกดเนาะ รู้สึกว่าเกลียวมันน่าจะเป็นยางหรือไงนี่แหละนะ เนี่ยนิดนึงก็หลุดแล้ว เดี๋ยวเอาเอาสองรอบนะ อ่านี่หนึ่ง หนึ่งครึ่งก็ได้มั้งหนึ่งครึ่งก็รู้สึกแน่นอยู่ อ่ะเอาหนึ่งครึ่งแล้วกัน ดึงขึ้นไหมเนี่ย ไม่ขึ้นไม่สุดว่ะ รู้สึกอันนี้จะติดยากนะ บางแบบนี้จะดับไหม ดับ โอเค การที่เราปรับเข็มเร่งมีผลต่อตอนสตาร์ทด้วย รอบหน้าเราจะลองมาปรับน้ำมันให้หนากว่านี้แล้วมาดูอัตราเร่งกันอีกทีหนึ่ง